กินข้าวแล้วเฮียครับ
The Next อัลบั้มนั้นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
แก่แล้ว
ค่ะ สิบเก้า ปีกาลเวลาไม่ได้ทำลายหน้าตาน้องๆเต้เลยสักคนเดียวนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่า
ค่ะ
โบท็อกฟิลเลอร์ช่วยพวกเราได้ฮะ ล้อเล่นล้อเล่น
เออทุกคนแบบดูเป๊ะดูเหมือนเดิมมาก
ไม่ไม่น่าจะล้อเล่นนะฮะ
ค่ะนี
ไม่รู้ว่าพี่เจมส์จะโยนเข้าวิตามินพี่เจมส์เอาอย่างนะ
่
ขายของเลยเหรอ
ครับอย่าง
เดี๋ยวสิ
ครับ
เอาคุยเรื่องเราก่อนคือจะบอกว่า
โอเคครับ
สิบเก้า ปีที่ผ่านมาโอเคเราก็เห็นหน้าค่าตาพวกเราบางคนกันบ้างทำโน่นทำนี่บางคนก็ไปทำเบื้องหลังบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้เนี่ยเป็นการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งจะเรียกว่าในรอบสองทศวรรษมันฟังดูนานมากเลยเนาะแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้างที่ได้กลับมารวมตัวกันในครั้งนี้ถามความรู้สึกข้างในลึกๆใครก่อนดี พี่ว่าเอาคนที่คุยเก่งที่สุดบนเวทีนี้จอนนี่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่นี่นะฮะ ครับผมก็รู้สึกดีใจฮะคือก็อย่างที่ว่าฮะสิบเก้าปีแล้วฮะไม่ได้เจอกัน
เออ โอเค
ครับ ก็
ครับ
ก็อย่างที่ว่าฮะได้เจอแฟนเพลงน่ารักน่ารักทั้งทั้งที่อายุมากขึ้นทุกคนแต่ว่ายังน่ารักเหมือนเดิมฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีพี่ๆชวนเล่นในหลายๆงานนะครับก่อนหน้านี้แต่ว่ามีปัญหาเรื่องคิวมีปัญหาเรื่องหลายๆ
ค่ะ
<laughs> มีคนชวนคนชวนมองเลยมีปัญหาเรื่องคิวมีปัญหาหลายๆอย่างที่ไม่ลงตัวนะครับ
ค่ะ
งานนี้ก็ทุกอย่างเคลียร์ได้ผมรู้สึกดีใจครับจริงๆอธิบายยังไงดีมันเหมือนกับเรากลับไปเจอเพื่อนสมัยมัธยมต้นเนี่ยพี่คือเรา
อืม ค่ะ อ่า
เราไม่ต้องคุยอะไรกันมากแต่แบบพอกลับมาแล้วเฮ้ยมันต่อกันติดหมดเลยอะครับก็คุยกันและโดยอดีตเราก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมีเรื่องราวดี
ค่ะ
ผ่านอะไรครับ
ผ่านอะไรคะ
ๆผ่านคอนเสิร์ตสิครับใช่ครับ
ประสบการณ์คอนเสิร์ตใช่ไหมอ๋อ
อ๋อ
ด้วยกันดีๆมาเยอะมากนะ
เออ
ทำไมผมพูดแล้วต้องยิ้มกันหมดเลย นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็น
<laughs> ค่ะ
memory ดีๆผมรู้สึกว่าผมต้องเล่น
อืม อืม
ผมอยากเล่นมาก
ปฏิเสธไม่ได้
ปฏิเสธไม่ได้
อย่างเจมส์ไม่ต้องพูดถึงคนนี้เขาเป็นเจ้าพ่อเวทีอยู่แล้วพอพูดถึงคอนเสิร์ตใหญ่ ใช่ป่ะ เจมส์คือต้องแบบไม่มีทางลังเลอ่ะต้อง confirm แบบผมไปพี่
ก็ จริงๆแล้วก็ตอนที่ทาง ไอ เอส โทรมาชวนเนี่ยเราก็ไม่คิดอะไรมากเลย
ค่ะ ค่ะ
พอเขาบอกตัวเลขมาผมรับเลยฮะ แซวเล่นแซว
คิดถึงคิดถึงเออ
เราเล่นเราเล่นจริงๆแล้วจริงๆแล้วสิบเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ผม
ผมบอกเลยว่าคำว่า The Next เนี่ยมันเป็นคำที่หลายๆคนเหมือนกับตั้งความฝันเอาไว้ว่าอยากให้
ค่ะ
The Next ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่อยากให้ภาพนี้กลับมา
อ่า
พอรู้ว่าจะมีโปรเจกต์นี้แล้วก็เพื่อนคนนี้เขาโอเค นะครับคิวเขาได้เนี่ยโอ้โหผมดีใจมาก
ค่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ย เมื่อกี้เข้ามาก็โหต้อนรับไปที ไม่จริงๆต้องบอกว่าคนที่เล่นตัวที่สุดเนี่ยคนนี้เลยฮะคุณ
ครับ
นั่นไง
วอย
อันนี้อันนี้เรื่อง
เขาเรียกเขาเรียกว่าโยนโยนไปซ้าย
ถ้าใครสังเกตโปสเตอร์แรกของ The Next ไม่มีคุณวอยนะครับ
จริงๆ
ไม่มีคุณวอยครับ
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
Photoshop ตัดกันชุลมุนวุ่นวาย
เล่านิดนึงเล่านิดนึงวอยทำไมยังไง
Photoshop ตัดยังสียังไม่เท่ากันเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณแหมไม่
ในโปสเตอร์ทำไมฮะจริง
จริงป่ะที่ไม่พอฮะอุ้ยเท่า
อันนี้เราแบ่งแบ่งเวทีเป็นโต้วาทีป่ะคะเนี่ยแบ่งสองฝั่งอย่างนั้นเขา
อ่ะวอยพูด
ยังไงครับคุณวอยยังไงครับ
พาดพิงวอยแล้วเออถามวอยหน่อย
นี่นี่เรื่องอะไรครับ
เรื่องว่าเออ ว่ามารวมตัวกันเนี่ยยังไง เห็นว่าวอยเองนี่แบบคิดนานคิดหนักมากเลยว่ากว่าจะมาขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้
อยู่เมืองนอกหรือเปล่า ก็อยู่เมืองนอกด้วยครับ ก็ก็
ค่ะ
เดินก็เดินทางด้วยครับ
ปวดประเทศอะไรฮะ
ค่ะ
นี่คุณคุณกะให้ผมยิงมุกหรือว่าเอาจริงๆ อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งคือผมเดินทางบ่อยด้วยหมายถึงท่องเที่ยวนี่แหละฮะบวกกับอีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ อืม
เรารู้สึกว่าพอเราใช้ชีวิตส่วนตัว
ค่ะ
หันหลังให้วงการแล้วรู้สึกว่าเราค่อนข้างรักชีวิตส่วนตัวแล้วก็แบบ อยากที่จะทำอะไรในในแบบที่ตัวเองอยากจะทำมากกว่าฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนอยู่นิดนึง
ค่ะ เออ
สองเรื่องหลักๆเลยคืออันดับแรกเนี่ยวันที่ผมคิดว่าผมคง คงนัดคุยกินข้าวกับพี่ๆเขาแล้วผมก็จะบอกเขาว่าคงจะไม่เล่น
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยผมก็โพสต์ Facebook ของผม
ค่ะ
โอ้ดราม่ามาก
ดราม่าแล้วดราม่าแล้ว
มีดึงดราม่าด้วย
เออ
มาต่อครับต่อ
เฮ้ยโพสต์ฮามากเลยเนี่ย
ยัง
ของมาก
ผมก็โพสต์ Facebook ของผมซึ่งเป็นการบอกต้องต้องการจะบอกเป็นในๆว่าผมอาจจะไม่เล่นนะอะไรเงี้ยครับปรากฏว่าสิ่งที่ผมได้ตอบกลับมาจากข้อความต่างๆนานาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันทำให้ผมต้องรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรให้กับคนอื่นบ้าง
นี่
หล่อ
หล่อเลย
หล่อหล่อเลย
หล่อเลยอ่ะเหตุผลมาหล่อเลย
หล่อลื่นหล่อลื่นเลย
เรา
นั่นนั่นนั่นเป็นปัจจัยที่หนึ่งฮะส่วนปัจจัยที่สองหล่อกว่าครับ
ค่ะ คือ
อะไรนะ
คืออะไรคะปัจจัยที่สอง
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่
เดี๋ยวให้คนอื่นเขาชมเหอะอย่า
ไม่ใช่ที่ผมจะชมเพื่อน
เอ่อ
ผมจะชมเพื่อน
อ๋อยังไงคุณคุณคุณออยคุณอย่าพูดฮะให้คุณพูดจบก่อน
ปัจจัยที่สองคือ อ่า
ขอโทษขอโทษครับคุณออย
ครับ
โอเคโอเคขอโทษ
ปัจจัยที่สอง
เดี๋ยวเขา cancel ไม่เล่นนะ
เอ
หล่อมากอ้าว
หล่อยาก
ให้คนอื่นชมให้คนอื่น
ต่อเลยต่อเลย
เออ
ชม
โอเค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 
เออ จ้ะ
คือปัจจัยที่สองเนี่ยคือวันที่ผมนัดไปทานข้าวอยู่เหมือนกันแต่ตอนนั้นก็ลังเลใจมากๆแล้ว
ค่ะ
วันนั้นบังเอิญโดมโทรมา โทรมาหาพี่เหน่ง
ค่ะ
ที่เป็นพี่ที่ดูแลเรื่องคอนเสิร์ตโดยตรงซึ่งนัดทานข้าวกัน
ค่ะ
โดมพูดมาแค่คำเดียวเองฮะ เฮ้ยฮัลโหลนั่นต้องพูดอยู่แล้ว โดมพูดมาคำเดียวเฮ้ย
ฮัลโหล ขอบคุณออยค่ะขอบคุณออยมากฮัลโหล
เออ
โอเคคำต่อไป
เป็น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 เรื่องบังเอิญมากเลยฮะโดมโทรมาพอดีแล้วก็ได้คุยกัน
ค่ะ จ้ะ เออ
โดมก็บอกแค่เฮ้ย มาเล่นเดี๋ยววะมามาแจมกันมาสนุกด้วยกันเพื่อนเพื่อนกัน
เออ ค่ะ
ผมรู้สึกว่าบรรยากาศทุกอย่างมันพุ่งเข้ามากระแทกตัวเราเลยว่าต้องเล่นแล้ว นี่คือบอกอย่างที่บอกเหตุผลที่
อืม
คือจริงๆผมผม
หล่อมากคนพูดคนพูดที่หล่อมากนะ
ผม
ค่ะ
ผม
โทษครับ
ทำไมทำไมคุณไม่โทรมาหา เจ อาร์ ด้วยฮะ
อาต่อสายเจอาจากเวทีนี้กันเลยดีไหม
เฮ้ยช่วยพี่ด้วย
ไม่คือจริงๆผมสังหรณ์ใจพี่วันนั้นผมรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมต้องโทรผมต้องโทรวันนี้ถ้าผมไม่โทรวันนี้เนี่ย
ช่วยพี่ด้วย ค่ะ เออ
ผมจะพลาดอะไรบางอย่าง
ครับ
ผมโทรปึ้งมาถึงพี่เด่งรับ
ค่ะ
พี่จองบัตรให้ผมหน่อยได้ไหมครับพี่
คือไม่ได้โทรหาคุณวอยอะไรไม่เกี่ยวเลย
จริงๆแล้ว
ไม่เกี่ยวเลยเหรอคนละเรื่องเหรอ
จังหวะจะไปถามเรื่องบัตรให้แฟนคลับ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
นี่เมื่อกี้เขาเล่าก็หล่อมากแล้วนะ
นะ
ไม่ต้องเล่าความจริงทั้งหมดก็ได้
ครับ
แต่มันบังเอิญมากเออ
เราจริงใจ พอรู้ว่าวอยนั่งอยู่ด้วยเฮ้ยไม่
ค่ะ
เอ่อ
ได้เราต้องไม่ปล่อยโอกาสนี้ก็ชวน
เกือบแล้วนะเกือบไม่ได้ขึ้นเวทีแล้วนะแต่อย่างเมื่อกี้ถาม
ครับใช่ครับ ครับ
เจ อาร์ เขาก็โพสต์ใน Facebook เขาแล้วว่าเขาอาจจะไม่สะดวกมีปัญหาสุขภาพโน่นนี่นั่นว่าไปไม่เป็นไรเพราะว่าส่งตัวแทนมาเกือบครบเลยนะ
ครับ ถูกต้องครับครับ
สองหนุ่มลิฟออยดีกว่าหน้าตาเขาแบบดูคิดถึงเวทีมากตอนนั้นเขาก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาเองนะแต่เขาก็บ่นเหงาเหงา ดูเขาบ่นเหงาเหงาว่าแบบขาดอะไรไปวันนี้มีเพื่อนมาครบเลยรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นสองคนที่มีลูกไว้แล้วแค่สองคนใน The Next นะ
เออจริง
ถือว่าพวกเรามีศักยภาพมากกว่าทุกคนในนี้
ค่ะ
การันตีในลูกของเราครับ
เออ
บอกว่าเรามีน้ำยาแน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เขาตามมาสิไปเขาแต่งเออ
คุณรู้ได้ไง มีทีหลังไม่ได้แปลว่ามีไม่มีน้ำยานะ
อ่า
ผมอาจจะจัดแฝดสองแฝดสามก็ได้
นี่ไง
เออ
นี่ไงเอออ่ะต่อต่อต่อเชิญค่ะรู้สึกยังไงที่ได้มาเจอเพื่อนๆครบทีมในครั้งนี้
ครับ ถามว่าอะไรนะฮะ ก็ดีใจครับเพราะว่านานๆเราได้มาเจอทีรู้สึกในรอบประมาณสักสิบสิบกว่าปีนะที่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เจอกันแล้วก็เพิ่งได้มา
ค่ะ
ได้เล่นคอนเสิร์ต
เจอกันจริงๆเนี่ยก็วันนี้เลย
เนาะ
ใช่
คือแบบจากห่างหายกันไปไม่ได้ไปแฮงเอาท์เลย
ครบๆแบบนี้นะครับ
ค่ะอืม
ใช่ฮะก็ได้หมายความว่านี่ก็เป็นคงเป็นจุดจุดเริ่มต้นแล้วแหละที่เราจะได้มาเจอกันแล้วก็เริ่มสนุกกันแล้ว
อ่า
เดี๋ยวต้องไปซ้อมกัน
ค่ะ
ทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นแล้วก็จนถึงวันจริง
โอ้แล้วคิดถึงมุกที่เขาจะยิงกันบนเวทีนะไม่ต้องพูดถึงแล้วแต่ละคนนี่แบบสะสมประสบการณ์กันมาเต็มที่สม
อือฮึ
จริงๆแล้วเนี่ยผมยังจำความได้นะฮะตอนที่ The Next ออกใหม่ๆนะครับเราเวลาที่เราไปในจังหวัดต่างๆเนี่ยเรียกว่าไม่สามารถที่จะแบบ
ค่ะ
เดินออกได้ตามปกติ
เนาะ
ก็คือแฟนๆมิตรรักแฟนเพลงของพวกเราเนี่ยนะฮะก็จะแบบมาคอยต้อนรับเยอะมาก
ค่ะ
อยากไปที่ที่ไหนนะอุดร ใช่ไหมฮะไปที่อุดร
เอาเอาสาระหน่อยเว้ยสาระหน่อยมา
เฮ้ยคุณคุณชวนผมคุยสนใจหน่อยเออ
โหพี่เขากำลังดึงเข้าสาระอยู่อุดรนะอุดร
อ่ะสรุปสรุปจังหวัดอะไรครับ
กำลังไปอุดร
จริงจังค่ะอุดรอุดร
อุดรผมจะแวะไปอุดรลงลงเครื่องปุ๊บ
ค่ะ
ไปทำอะไร
ไปเล่นคอนเสิร์ตฮะแฟนเพลง
อ๋อโอเคผมนึกว่ากินแหนมเนืองเว้ย
ไม่ใช่แฟนเพลงสิบกว่าคนลุมลุมดึงคุณวอยอยู่ฮะ
ทำไมอ่ะ
ชื่นชอบเหรอฮะใช่ครับ
ซีเรียสไงซีเรียสซีเรียส
ไงล่ะยังไงต่อแล้วไงต่อ
ก็ก็นี่นะฮะเขาก็ขอลายเซ็น
อ๋อ
เรื่องมีอยู่แค่นี้แหละฮะ
แล้วมันตื่นเต้นตรงไหนคือไปไหนส่วนใหญ่ก็จะมีแฟนๆมารุม
ไม่หรอกครับจริงๆแล้วจะบอกว่าปรากฏการณ์ของ
ค่ะ
The Next เนี่ยผมว่ามันเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งซึ่งตัวผมเองถึงวันนี้เนี่ยผมยังจำทุกๆคอนเสิร์ตทุกๆ
ค่ะ
moment ที่เกิดขึ้นกับตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันตอนเป็น
ค่ะ
The Next ได้
ค่ะ
นะครับภาพปรากฏการณ์ของเวลาที่ไปจังหวัดไหนแล้วก็ไม่สามารถลงจากจากออกจากสนามบินได้หรือว่าเราไปในสถานที่ต่างๆแล้วมีขบวนยังกระแห่
อ๋อ
ทอดผ้าป่าทอดกฐินอะไรเงี้ยตามทีมแมวน้อง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ The next the next the next
นะฮะ ใช่ไหมฮะ ยังไงฮะ
วันที่เราจะไปเล่นตลกกันหรือไปร้องเพลงหรืออะไรกันนะครับ <laughs> หัวเราะกันทุกคนเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็สำหรับผมแล้วกันนะความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่ดีอยู่แล้วนะครับถึงจากวันสุดท้ายที่เราเล่นกันแล้วก็จนถึงวันนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ตอนนั้นผมก็อายุน้อยที่สุดวันนี้ผมก็อายุน้อยที่สุดครับ แล้วก็อยากจะบอกเหมือนกันครับถึงแม้ว่าวันนี้อย่างคนอื่นใครก็ไม่รู้นะครับที่ว่าเราไม่มีน้ำยาแต่ว่าเรามีเวลาเยอะที่สุดครับ
นางบัฟค่ะ นางบัฟค่ะ
ครับ
เออ
คือขอเวลาเท่านั้นเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
เวลาเวลาและก็เวลาครับ
เออ
ไม่
คือวันนี้เออแรปเตอร์อาจจะมีเวลาซ้อมเต้นมากกว่าเพราะบางบ้านอาจจะต้องให้นมบุตรอะไรอย่างนี้
ครับ
นิดนึง
เออขอโทษนะฮะไม่ใช่หน้าที่ผมครับ
คะ ป้อนนมลูกสิ
อ๋อป้อนนมลูก
ใช่อย่างอย่างออยนี่เขาก็ต้องอุ้มลูกเขานิดนึงโอ้โหแบบเรานึกภาพเขาไม่ออกเลยนะเมื่อกี้เราเห็นภาพเขาอุ้มลูกแล้วแบบโอ้โห family man มาก นะแต่ว่าเวทีนี้นี่เดี๋ยวลูกไปเชียร์คุณพ่อเต้นสู้ตายไส้แตกแน่นอนนะคะรับรอง
เห็นภรรยาเขาอุ้มลูกมาตอนแรกผมนึกว่าอุ้มตุ๊กตาลูกเทพมา
ค่ะ เหมือน
เหมือนเลยฮะ
เหมือนมากเป็นขวัญและกำลังใจที่ดีนะคะ
ครับผม
คอนเสิร์ตครั้งนี้พวกเราเตรียมตัวกัน
ครับ
ตอนนึงเมื่อกี้ตอนซ้อมกันหลังเวทีเขาไม่ได้คุยกันอย่างนี้เลยนะครับ
เออ
คือจะมีตบมุกหักมุกกัน
ไม่ไม่มีอะไรเล่นเลยเหรออ๋อ
เออเออ
ไม่มี
โอเค
ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มีสิ่งที่คาดแบบและคาดไม่ถึงเลย
ครับ
ทุ่มเทกับงาน
ทุ่มเทมาก
ใช่ครับ
ตื่นตีห้าซ้อมวิ่งเตรียมเพื่อคอนเสิร์ต
ใช่ครับวิ่งสามเก้าแล้วนอนต่อ
เออ เอางี้ดีกว่า คือแต่ละคนเนี่ยเขาก็ต้องไปซ้อมเขาต้องไปเตรียมตัวกันแหละนะคะ ว่าเขาจะยอมแพ้กันไม่ได้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่พี่เขาโทรมาเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคือ ดีใจแล้วแล้ว say yes ทันทีไม่ไม่ได้ลังเลหรือไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะคือรู้สึกว่าแบบมันเป็นคอนเสิร์ตที่มีความหมายและในเมื่อมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งสิบเก้าปีเราก็พร้อมอะค่ะ
ค่ะ มันมี
ค่ะ
history ซ่อนอยู่ในนั้น โดมหันมาถามเจมว่า เฮ้ยเขาจำได้ยังไงอะ <laughs> โดมโดมจำได้ไหม
น้องก็สวยขึ้นเยอะมากสวยใช่
สวยไหมสวยไหมเออ ตอนนั้นเขาดูเด็กเด็กมากเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นสาวเต็มตัวแล้ว แต่เราพอเห็นแนนซี่ทีไรเรานึกถึงพี่ชายเขาตลอด
คุณราฟี่คุณฟี่
เอ อ พี่ฟี่
คนนั้นก็มีลูกแล้วเหมือนกันฮะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวนี้จะดูแลลูก
นี่ทำไมคุณย้ำเรื่องมีลูกมีลูกกันตลอดเลย
คน ลูกลูกอยากมีกับเขาบ้าง
เชื่อดิมีมี
เออ
จะมีเพลงหนึ่งที่จะมีเพลงหนึ่งที่จะลูกๆขึ้นมาใช่ไหมคะ
แล้วป้าเชื่อว่า
ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่
แล้วพี่ฟี่ล่ะคะพี่ฟี่หายไปไหนเราจะมีโอกาสได้เจอเจอพี่ฟี่ไหมเห็นแนนซี่แล้วต้องถามแล้วล่ะ
โอ้อันนี้คงต้องถามคนข้างล่างแล้วล่ะค่ะ เอาไงดีคะ เอาไงดีคะอยากให้พี่ฟี่มาไหมคะ
อยากให้มาไหมคะ เอ๊
พี่ฟี่เขาอยู่ไกลอยู่อเมริกาไม่ได้ยินนะคะอยากให้มาไหมคะ
โอ้โห
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอไปดูนะคะวันที่หกมีนานี้นะคะว่าจะมาไม่มานะคะ
ค่ะ นี่เราต้องไปดูกัน
ใช่ค่ะที่อย่างที่พี่บอกว่าวันนี้เราเห็น
ค่ะ ค่ะ
X ทั้งหมดนะคะ
อ่า
เรายังมีเซอร์
สิ่งที่ฉันจะมีให้เธอ ไม่เปลี่ยนไป รักที่ห่วงใยรักที่จริงใจ Our love is generation based อาจมีหลายอย่างแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่ฉันจะมีให้เธอไม่เปลี่ยนไป คือรักที่ห่วงใย เย้
สุดยอดมากๆขอบคุณสำหรับความพิเศษสุดท้ายและเราเชื่อว่าทุกคน